เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ <laughs> สวัสดี ท่านผู้ชมนะคะ ที่อยู่ในประเทศไทยทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักกันดูดวงดูแรนดอมนะ วันนี้เข้ามาแล้วฝากกด subscribe กระดิ่งกิ่งกลางให้กันด้วยนะคะ ส่องความรู้สึกของเขาคนนั้นในตอนนี้ ส่องความรู้สึกของเขาคนนั้นในตอนนี้ เป็นพลังงานภาพรวมค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีค่ะ ส่องความรู้สึกของเขาคนนั้นในตอนนี้นะคะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ บอกแล้วนะ เน้นย้ำนะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีค่ะ ให้ไพ่เล่าเรื่องคุณไปเรื่อยๆนะ รับพลังงานดีๆ รับพลังงานร่วมกันนะคะ ใช้ไพ่ยิปซีแม่หมอใช้ไพ่ยิปซีสำหรับนี้ในการแรนดอมให้กับทุกคนฟังนะ <laughs> สวัสดีค่ะ นะคะ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีทุกคนค่ะ ส่องความรู้สึกโอ้โห คนนี้นะ เหมือนคนอยู่ในถ้ำเลย เหมือนคนอยู่เฉยๆ นิ่งๆ เงียบๆอ่ะ เหมือนคนอยู่เฉยๆ นิ่งๆ เงียบๆ เหมือนตัวเขาเองก็พยายามอะค่ะ ที่จะทำอะไรบางอย่างเนาะ นิ่ง ใช้สมาธิ ใช้สติ ใช้ความรู้สึก เหมือนตัวเขาเองก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองอะนิ่งลง เนื่องจากเขาเจออะไรเยอะแยะมากมาย ตอนนี้นะ มีความเหงานะ คนคนนี้ The Hermit ดูนะ ทุกคนนะ เป็นไพ่ที่มีความเหงา เปล่าเปลี่ยวใจ ฤาษีตนนี้นะคะกำลังอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมหรือยืนบนภูเขา ที่มีแต่ลมแล้วก็มีตะเกียง ตะเกียงนี้ก็เป็นเหมือนแบบดาว The Star ใช่ไหมคะ ที่เหมือนนำทางเขาไป เขามีความคิดอยู่หลายอย่างมากๆ คนนี้นะ เป็นคนคิดเยอะ เป็นคนใช้สติ ที่จะทำอะไรบางอย่างนะตอนนี้ เขาก็คุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบความรักที่มันเป็นเงียบๆเหงาๆเนาะ <laughs> หรือกำลังงอนกันอยู่หันหลังให้กันอยู่ใช่ไหม นะคะ ต้องหันหน้าคุยกันถึงจะดีหรือดีลกันนะ เขาอยู่ในโซนที่มันเป็นบรรยากาศที่มันหนาวๆเงียบๆ ต่างแดนต่างชาติได้นะ คนเนี้ยเขาจะอยู่ต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ คนคนนี้นะ จะเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัด คนที่คุณ ความรักที่เกิดจากออนไลน์ หรือคนที่ตัดจบความสัมพันธ์ไปไม่คุยกันเลย แต่ก็ใจก็ยังลิกซิกกันอยู่นะ <laughs> ใจก็ยังมีให้กันอยู่ ใจก็ยังเหมือนมีแบบภาระมีพันธะความผูกพันกันอยู่ เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้นะ ทั้งคุณกับเขา มีความสัมพันธ์ที่มันผูกมัดหรือก้าวกระโดดออกไป อย่างเยอะมากๆนะ คอยช่วยเหลือกันอยู่ตลอด ถึงแม้บางทีก็ไม่ได้คุยกันหรือคุยกันน้อยลงอะ แต่ก็เป็นห่วงเป็นใยกันตลอดเวลาเนาะ ใช่ไหม คือคุณน่ะจะเป็นห่วงเขามากกว่า เพราะเขาเป็นคนที่เอื่อยๆ นิ่งๆ แทบจะไม่แสดงความรู้สึกใดๆออกมาให้เราได้รับทราบว่า เฮ้ย เหนื่อยไหม เป็นยังไง เป็นยังไง มีอะไรไหม หรือแม้กระทั่ง ความเป็นอยู่ที่เขาเป็นตอนเนี้ย เขาเหมือนเขามีความทุกข์ในใจนะ แต่ไอ้ความทุกข์ในใจเนี่ย เขาจะไม่แสดงออกให้คุณได้รับทราบ หรือใครได้รับทราบ เขาจะเก็บความทุกข์ไว้คนเดียวนะ คนคนนี้นะ ถ้าคุณยังดีลกับเขาอยู่นะ ถามเขาหน่อย คุณรู้แล้วนี่จากแรนดอมนี้ คุณทักเขาเลย คุณคุยกับเขาเลย ถามเลย ว่าเป็นยังไง กินข้าวหรือยัง เป็นยังไงบ้าง มีเป็นอะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะชอบในแนวนี้มากกว่า เหมือนตัวเขาเองก็เป็นคนที่คิดเยอะ คิดมาก คิดอะไรที่มันปะปนกับในชีวิตเขาเยอะมากๆเลย คนคนนี้นะ มีความสุขุมนุ่มลึก มีความที่ คือตัวเขาเองก็มีความที่มันเป็นเหมือนแบบ คือคิดหลายอย่างมากนะ นี่ไง ความเหนื่อยท้อ ความล้า หรือเขาเก็บความรู้สึกไว้ในใจที่จะไม่บอกใคร เราอะ นะคะ เราเป็นแฟนเขา หรือเราเป็นคนคุยเขาถามเขาหน่อย คนนี้จะเป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะ แต่เป็นคนอารมณ์แบบ อารมณ์เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะ ตอนนี้นะ อารมณ์เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะ ต้องการค่ะ ต้องการแต่ไม่ได้เรียกร้อง เป็นประเภทที่ต้องการค่ะ แต่ไม่ได้เรียกร้องให้ใครเข้าใจเขา เนี่ย เป็นไปได้นะคะ ถ้าดูจากแรนดอมนี้เสร็จแล้วทักเขาไปหน่อย ทักเขาหน่อย เป็นยังไงกินข้าวหรือยัง ให้เขาได้รู้สึกว่าถึงแม้เขาจะไม่คุยหรือจะไม่พูดหรือจะไม่บอกความในใจให้เราได้รับทราบ ก็คุยกับเขาหรือบอกกับเขา หรือแสดงความชัดเจนกับเขาไปเถอะ เนี่ยเห็นไหม The Tower แสดงว่า ในตัวเขาหรือบ้านเขาหรือว่าอะไรเงี้ย โอ้โห มีปัญหาเยอะมากเลยนะ Tower มันเกิดขึ้นเนี่ย มีปัญหาไม่ใช่ธรรมดานะ เห็นไหม The Hermit จำเป็นต้องนิ่ง มีปัญหาเรื่องทางสภาพอารมณ์ของตัวเอง บ้าน หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่น งานเคลียร์กันไม่ลงตัวหรือดีลกันไม่ได้ ไม่พูดให้คุณฟัง ทำไมเขาถึงเงียบๆบางทีเขาก็เงียบกับคุณไปเลย เงียบจนน่ารำคาญ เงียบจนแบบเดาใจยากเดาใจไม่ออกเลยว่า จริงๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ จริงๆแล้วคนคนนี้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างมี สไตล์เป็นของตัวเอง มีโมเมนต์ที่มันเป็นเหมือนแบบ หลายๆอย่าง แต่ช่วงนี้เวลานี้เขาจะรู้สึกว่าตัวเขาท้อมากกับสิ่งที่เขาเป็น ตัวเขาท้อกับสิ่งที่เขาเป็น ตัวเขา ไม่ได้มีความสุขหรือไม่ได้แฮปปี้กับสิ่งที่เขาเป็น นี่คือตัวเขา เขาต้องการกำลังใจ จากคนใกล้ชิด คนใกล้ตัว คนที่เหมือนแบบ แง้งแง้งแง้งกันอยู่ตลอด ถ้าดีๆเขาจะไม่พูดให้เราฟังคนคนนี้อีโก้เยอะนะคะ แซ่บมาก อีโก้ปากนี่แบบตะไคร่อาย <laughs> เป็นคนที่เหมือนแบบเก็บเงียบเก็บงานความรู้สึกเก่งอะเนาะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คนที่เก็บเงียบเก็บงานความรู้สึกเก่ง ก็มักจะไม่ค่อยแสดงออกไงกลัวเสียฟอร์ม <laughs> กลัวเสียฟอร์ม <laughs> ถามไปก็ไม่ได้อะไร เพราะเขาไม่พูดไม่บอกให้เราฟังอยู่แล้ว อะไรเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ ฮัลโหลนะคะ Queen of Lost นะคะ Lost Lost คือคุณเป็นราชินีที่ถือไม้เท้าใช่ไหม คุณเป็นคนที่เก่งในสายตาเขา คุณเป็นคนที่เขาให้ความรู้สึกอย่างกับคุณอะ 100% หรือเต็มเปี่ยม แต่คุณก็เป็นคนที่ตรงและแรงกับเขาเหมือนกัน บางครั้งทำไมเขาถึงเลือกที่จะไม่คุยให้คุณฟัง เพราะคุณเป็นคนพูดตรง กับเขามากๆนะคะ คุณเป็นคนพูดตรงกับเขามากๆ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างรู้สึกเหมือนแบบเขาอยากให้คุณซอฟต์ลงบ้างบางครั้งเนาะ แต่ก็ถ้ามองดูแล้วเขาก็ไม่ได้คิดว่าคุณมีพิษมีภัยอะไรกับเขาอะ แต่เขาอยากจะให้คุณซอฟต์ลง อยากให้คุณแบบเข้าใจในความรู้สึกเขา ส่วนตัวเขาช่วงนี้เขาจะไม่พูดให้คุณฟังอยู่แล้ว จะไม่พูด จะไม่เจรจา ไม่พูดอะไรให้ฟังอยู่แล้ว เพราะว่าตัวเขาเองก็เก็บความรู้สึกไว้เก่ง เก็บไว้ในใจอะไรแบบเนี้ย ประมาณนี้ ความรู้สึกที่มันมี ความรู้สึกที่ผูกพัน ความรู้สึกที่มี ความต้องการ เสน่หา หรือสิ่งต่างๆที่มันเกิดเนี่ย มันเหมือนเป็นกระบวนการทางความรู้สึกที่เขากลั่นกรองมาแล้วแหละ จริงๆคนคนนี้นะ ถึงเขาเลือกที่จะนิ่งกับคุณนะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิด หรือไม่รู้สึกอะไรกับคุณนะ รู้สึกนะ รู้สึกนะ แต่เขาเลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะเงียบไม่พูด เพราะว่าไอ้เรื่องบางเรื่องอ่ะ มันก็ไม่จำเป็นไหม ที่จะพูด ให้คุณได้รับทราบหรือให้คุณได้รับฟัง เรื่องบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องเฉพาะ เป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องที่ มัน มันสามารถแก้ไขได้ คุณก็เลยมองว่าเออทำไมเขาถึงไม่พูด ถึงไม่อธิบายให้เราฟังเลย แต่ให้รู้ไว้เลยว่าเขาน่ะไม่ได้ มีใครหรือยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครหรอกนะช่วงนี้นะเขาคิดถึงคุณมากๆเลย เขาต้องการแต่เขาไม่พูดให้ฟังไง เขาต้องการแบบกำลังใจจากใครสักคนหรือเข้ามาดีลให้เขาได้รู้สึกแบบว้าว ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่รอยต่อเนาะอย่าที่จะให้ใครมาสานสัมพันธ์ให้เนาะเหมือนตัวเขาเองก็พยายาม active ตัวเองนั่นแหละactive ตัวเองพยายาม เดินหน้าหรือเดินเรื่องของตัวเองให้มันโฟกัสไปข้างหน้า เพราะเขาก็รู้ว่าจริงๆแล้วอะ ที่มันเจออยู่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เกิดจากสภาวะอารมณ์หรือสิ่งที่เขาเป็นแค่นั้นเอง คุณไม่ผิด นะคะเขากำลังดีลอารมณ์ของเขาคุณไม่ผิด นะ แล้วก็มีเพศพ่อแง่แม่งอนกันเนาะพอกันเนาะนิสัยพอกัน <laughs> นิสัยเหมือนกันคล้ายๆกันเนาะ อันนี้เลือกที่จะนิ่งใช่ไหมคนที่มีอีโก้เนี่ยหรือมีกำแพงเนี่ยคุณก็เลือกที่จะพูด อย่างเงี้ยเป็นลักษณะแบบเนี้ยก็จะเป็นคุณแต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงมากเลยนะเอาจริงๆเขาคิดถึงมากอะมีความต้องการที่ อยากที่จะคุยหรือดีลกับคุณอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยากที่จะทำยังไงให้ความรู้สึกดีๆหรือความรักของคุณกับเขาอะเกิดขึ้น เพราะเขาก็รู้ว่า ความรู้สึกที่มันเป็นแบบเนี้ยถ้าเขาอะดีลหรือจอยกับคุณหรือทำยังไงให้ความรัก ของเขากับคุณอะมันไปได้หรือเปิดโอเพนไปอะเขาก็รู้ว่า มันก็น่าจะดีมากๆเลยนะมันน่าจะไม่มีอะไรที่มันไม่ดีสำหรับเขา เขาได้เรียนรู้บางอย่างเขาได้เรียนรู้บาง มุมบางมุมที่มันสะท้อนเข้าหาเขาเนี่ยเขาได้เรียนรู้ ในพฤติกรรม หรือสิ่งที่มันเป็น หลายๆอย่าง ระหว่างคุณระหว่างเขา เขารู้ว่าตัวเขาเองจริงๆอะถ้าตัวเขาเอง เป็นคนที่น่ารักสดใสหรือเป็นคนที่มี energy หรือ enjoy ที่ดี อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เขาเปิด โลกอีกโลกหนึ่งหรือเปิดอีกมุมหนึ่งของเขาได้ดีมากๆบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นณเวลานี้หรือบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นณตอนเนี้ย มันก็คือความรัก มันก็คือสิ่งที่มัน ความปรารถนาหรือความต้องการระหว่างคุณกับเขานั่นแหละค่ะ นะคะเขารู้จริงๆนะเขารู้นะว่าคุณเป็นห่วงเขาแล้วเขาก็มองคุณเป็นผู้มีอิทธิพลต่อความรู้สึกเขามากๆนะเอาจริงๆถึงเขาจะนิ่งเฉยถึงเขาจะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าแสดงออกมาตรงนี้นะหรือว่าอะไรนะ เขารู้ว่าเขากับคุณอะยังไงก็ต้อง อยู่ด้วยกันไปไหนด้วยกันไม่ได้อยู่แล้ว ไปห่างจากกันไม่ได้อยู่แล้ว ให้ไพ่ Oracle เล่าเรื่องความรู้สึกของเขาเนาะ ส่องความรู้สึกของเขาที่แท้จริงที่มีให้กับคุณโดยไพ่ Oracle สำรับนี้ ว่าเป็นเช่นไรเนาะ ว่าเป็นยังไงเนาะในมุมเนี่ย นี่ไง อ่ะ สองใบเลย สองใบ อ่ะ วางไว้ก่อน จริงๆอ่ะเขาเจอพายุ storm ใช่ไหม แล้วเขาก็ได้มาเจอคุณ เขาได้เจอสิ่งเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่อนข้างเยอะมาก เขารู้ว่าคนที่รักเขาจริงหรือดูแลเขาจริงๆก็คือตัวคุณ คุณน่ะถึงแม้คุณจะมีเพื่อนเยอะ มีสังคมที่เยอะ แต่คุณก็หยุดระวางไว้ คุณเข้าถึงง่าย คุณไม่เคยที่จะเหมือนทิ้งเขาไปไหน หรือไปไหนจากเขาเลย ณ จุดจุดหนึ่ง ณ บริบทหนึ่ง ณ คนคนหนึ่งที่มันเป็นนะ มันเป็นความรู้สึกที่มัน นุ่มนวลอ่อนโยนอ่อนหวานหรือจริงจังจริงใจ เขารู้ว่าจริงๆแล้วอะความรักที่มัน เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความรักที่ระหว่างตัวเขากับตัวคุณที่มันผสมผสานทางด้านความรู้สึกกัน อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็ตาม ไม่มีมุมไหนอะค่ะหรือไม่มีสิ่งไหนที่เขาและคุณจะเจอหรือจอยกันไม่ได้เขารู้จริงๆแล้วอะจิตใต้สำนึกของเขาจริงๆอะที่มันอยู่ในใจเขาอะมันมีคุณเท่านั้นนะคะที่เข้ามาเติมเต็มหรือช่วยเหลือเขา ในแบบฉบับที่มันเป็น เนี่ยเห็นไหม พายุที่มันโหมกระหน่ำหรืออะไรเข้ามาเนี่ยมันก็คือตัวเขาอะได้รับความเปลี่ยนแปลง จากใจจากคุณ เพราะคุณคือคนดีคนเดียวสำหรับเขา เปิดมาอีกใบนี่ไงพลังนางฟ้าของคุณจักรวาล มันเหมือนจักรวาลอะเปิดให้คุณได้มาเจอเขาเขาก็เลยรู้สึกดีเขาก็เลยรู้สึกว่า ตัวเขาไม่อยากจะไปไหนเลยเนาะ ตัวเขาอยากที่จะอยู่ตรงนี้อยากที่จะจอยตรงนี้อยากที่จะอยู่ตรงนี้อยากที่จะใช้ชีวิตหรือใช้เวลาอยู่ตรงนี้ เขาเรียนรู้ จุดบางจุดมุมบางมุมจากคุณเขาได้เรียนรู้ หลายๆอย่างจากคุณถึงเขาจะเงียบถึงเขาจะนิ่ง หรือเขา ไม่ได้แสดงออกเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่รักหรือไม่คิดถึงคุณนะ แต่คุณรู้ไหมว่าตอนเนี้ยตัวเขาเองก็กำลังจัดสรรบริหาร อารมณ์ของเขาด้วย เวลาของเขาด้วย นะคะเขาเหมือนตัวเขาก็พยายามอะค่ะที่จะ เนี่ย คุณเป็นทุกอย่างให้กับเขาอะแล้วเขาจะไม่อยู่กับคุณได้ไงอยู่แต่เพียงแค่เขาไม่ได้แสดงออกให้ได้รับทราบหรือได้รับรู้ เหมือนทุกๆครั้งแค่นั้นเอง คุณกับเขาตอนนี้นะมันเป็นอยู่ในช่วงรอยต่อของความรู้สึกมันต้องใช้เวลาหรือใช้ใจที่จะค้นหากัน ใช้ในการพูดอย่าใช้อารมณ์นะคะใช้ความเป็นผู้นำความรัก การนำทางความอดทน นะคะ ถ้ามีคนใดคนหนึ่งที่ไม่อดทนเนี่ย มันก็จะมีคนใดคนหนึ่งที่เลือกที่จะนิ่งมากกว่า ใช้สติใช้ปัญญาใช้ธรรมะในการคบหากัน เพราะคุณเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วอะ เวลาจะคบหากันเนาะ มันก็ต้องมีมุมบางมุมที่สะท้อน หรือพูดอะไรดีๆ หรือดีลกันเนาะ ไม่มีหรอกค่ะที่คุณกับเขาจะคบกันไม่ได้ หรือไม่มีหรอกค่ะที่คุณกับเขาจะอยู่กันไม่ได้อยู่กันได้ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาใช้ใจอะเนาะ นะคะ The Star เห็นไหม The Star คือไพ่ใบที่ คือมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีอะนะคะ ขออนุญาตปิดเนาะ The Star นะ The Star เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะ เขามีความหวังกับความรักครั้งนี้ ไม่ใช่เขาไม่มีความหวังนะ เขาก็มองคุณเป็นพลังงานภาพรวมหรือพลังงานด้านบวกของเขา คุณทำให้เขาใจฟู คุณทำให้เขามีความรู้สึกที่ดี คุณทำให้เขามีความรัก คุณทำให้เขาอยากที่จะค้นหาตัวเอง ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่หรือมุมบางมุมที่คุณทำให้เขารู้สึกดีเนี่ย เขาไม่เคยคิดว่าเขาอะเจอสิ่งไม่ดีนะคะ เขาคิดว่าคุณอะเข้ามาเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเขา เข้ามาเปลี่ยนแปลงในใจของเขา ถึงแม้คุณจะเป็นคนแซ่บเอาแต่ใจงี่เง่าขี้งอนในสายตาเขา <laughs> แต่เขาก็ยังเหมือนแบบในความทรงจำหรือที่ส่องความรู้สึกเขาเนี่ย เขาก็ไม่ไปจากไหนจากคุณนะ คนคนนี้นะ บอกเลยว่าเขาไม่ไปไหนจากคุณค่ะ เพราะคุณคือพลังงานที่ดีที่สุดสำหรับเขา หรือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา เขาไม่ค่อยได้รับค่ะ ความรักแบบนี้จากใครหรอก เพราะว่าตั้งแต่ใช่ต่างคนต่างรู้สึกดีในใจอะ ยิ้มโลกได้สดใสใช่แล้วค่ะ นะคะ ต่างคนต่างรู้สึกดี แต่ก็ยังมีกำแพงกันบ้างเนาะ คนเรามันก็ต่างขั้วมาเจอกัน ถ้าจะให้เหมือนกันเลยก็ใช่เรื่องนะจ๊ะ <laughs> มันมีกำแพง มันมีขั้วบางขั้วมุมบางมุมที่มันควรที่จะเขาเรียกว่าอะไร มันควรที่จะปรับกันอะ คนเรามันจะให้เหมือนกันเนาะ ต่างพ่อต่างแม่เนาะ นิสัยใจคอมันก็ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่มันเหมือนกันก็คือธรรมะ ความนิ่ง สติปัญญาของคุณทั้งสองคน ความเป็นตัวของตัวเอง ความมีน้ำใจ ความเป็นผู้นำ หรือความเป็นอีโก้ของทั้งคู่ คล้ายกันเลย เหมือนกันเลย ทำงาน ผู้ทำงานหนัก ถ้าลมชาวราศีกุมเมถุนตุล พฤษภกันมังกร นะคะ ธาตุดินเนี่ยนะคะ ทำงานเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยได้เจออะไรเยอะมากหรอก พอจะได้เจอแล้วก็มันเหมือน ก็ต้องเจอก็จริง แต่ว่าเดี๋ยวเจอแบบก็ต้องเร่งรีบอะ เหมือนคนทำงานเป็นกะ เหมือนคนทำงานที่พาร์ทไทม์ เหมือนคนทำงานที่ทำงานให้คนอื่นมากกว่างานตัวเองอะ เนี่ยเป็นลักษณะแบบเนี้ย I love you เนาะ <laughs> มันเหมือนทำงานเป็นกะ ทำงานเป็นทีม หรืออยู่กับคนเยอะๆ ร่วมทีม ร่วมกันน่ะ เนี่ย ลักษณะเขา เป็นแบบนี้เลย แล้วเขาก็มีบางเรื่องบางมุมที่อยากจะพูดให้คุณฟังนั่นแหละ รอจังหวะก่อนแป๊บหนึ่ง เนาะ รอจังหวะก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ยังไงเขาก็พูดบอกคุณอยู่แล้วเนาะ ยังไงเขาก็พูดบอกคุณอยู่แล้ว Lover เขามีใจให้คุณ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีใจ Lover เนี่ยไพ่ Lover เนี่ยเป็นไพ่ชุดใหญ่นะ ของ 22 ใบ ถ้าเปิดมาปุ๊บเจอ Lover เนี่ยแสดงว่าคนคนนี้มีใจให้คุณมากเลยนะ มีความผูกพันหรือมีใจให้กับคุณ ต้องการที่จะดีลหรือคุยกับคุณ ต้องการที่จะพูด ต้องการที่จะเจรจา หรือแชร์ในสิ่งหรือมุมบางมุมให้ได้รับทราบฟัง อะไรก็แล้วแต่ The Empress นะคะ The Empress ก็คือไพ่แห่งความอบอุ่น ไพ่แม่เนาะ เป็นไพ่แบบพลังงานที่ภาวะกันเป็นผู้นำก็ต้องเป็นผู้นำอะเนาะ กันเนาะ <laughs> เนี่ยเขามองว่าเป็นอย่างนี้เลยนะ คุณตัวคุณเอง แล้วก็สี่ไม้เท้าเนาะ ไพ่บ้านนะคะ เป็นไพ่แบบ คือยังไงคุณก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาอยู่แล้ว เขาลืมคุณไม่ได้อยู่แล้วค่ะ แค่เขาเลือกที่จะนิ่งเพื่อเคลียร์ปัญหาของตัวเองแค่นั้นเอง พลังงานนี้เป็นพลังงานภาพรวมเนาะ เป็นพลังงานดีจังเลยเนาะ เนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนแข็งแกร่งสำหรับเขา คนที่ energy ดี คนที่อยู่ด้วยแล้วก็มีความสุข 3เหรียญคือเหรียญแห่งความมั่นคงเนาะ ยังไงก็ไม่ไปจากกันหรอกค่ะ แต่ก็อาจจะมีบ้างที่มันอยู่ในใจเนี่ยค่ะ ถ้วย การส่งมอบถ้วยใบนี้ มันเป็นถ้วยแห่งความรักใช่ไหม มันเป็นถ้วยแห่งความรัก มันเป็นถ้วยแห่งความอบอุ่น มันเป็นถ้วยแห่งความมีน้ำอกน้ำใจ มันเป็นถ้วยที่มันเป็นเหมือนแบบคนสองคนควรที่จะพูดหรือดีลกัน มันจะดีมากๆนะคะ วางงาน วางเรื่องนะคะ วางงานวางเรื่องไว้ก่อน แล้วก็กลับมาคุยกัน ผู้นำต้องเหนื่อยนะ คุณสองคนเนี่ยรับผิดชอบคล้ายๆกัน ไม่งั้นจะดีลกันหรือคุยกันไม่รู้เรื่อง มีความรับผิดชอบ มีความผสมผสานทางด้านความรู้สึก มีสิ่งที่ดีๆเข้าหากัน มีใจที่เข้าหากัน มีสิ่งที่มันเติมเต็ม เขาไม่เคยคิดว่าคุณอันนี้นะ เขาคิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่โอ้โหทำงานเยอะเหมือนกันนะ ถ้านิ่งเนี่ยแปลว่าเขาอาจจะมีอะไรบางมุมที่งอนคุณ วันนี้นะ เป็นพลังงานภาพรวมนะ คนอ่านก็รู้สึกดีมากๆนะ <laughs> เหมือนแบบเขาอยากจะสื่อสารมาให้คุณได้รับทราบว่าเฮ้ยตอนเนี้ยชั่วโมงเนี้ยเขาคิดแบบนี้นะเขาเป็นแบบนี้นะ เออคุณแบบเข้าใจเขาหน่อยนะอย่าแบบงอนเขาเลยเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกอะไรแบบเนี้ย เขาก็อยากจะให้คุณเห็นใจเขาเด้ออะไรแบบเนี้ยเอออยากจะให้คุณเข้าใจในมุมที่เขาเป็น ไอ้ที่เขาเป็นแบบเนี้ยบางทีมันก็เกิดจากคำพูดคุณเช่นกันเออหรือที่จะนิ่งเงียบเนี่ยมันก็เกิดจากคำพูดของคุณเช่นกัน ไม่ใช่ว่าเขาจะคิดอะไรเหมือนคนอื่นชาวบ้านชาวช่องเขาเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา <laughs> แต่คุณก็เข้าใจนะในมุมมองอะคุณก็เข้าใจที่เขาเป็นอย่างนี้เพราะว่าการทำงานเยอะการบีบรัดในครอบครัวหรือสังคมเขา พลังงานนี้เป็นพลังงานภาพรวมของคุณและเขานะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกคนคะรับพลังงานดีๆนะวันนี้นะเป็นวันแห่งความสุขนะขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะขี้งอนค่ะคนนี้จะเป็นคนขี้งอนแล้วก็งอนแล้วก็เงียบไปเลยจ้า งอนแล้วก็เงียบไปเลยจ้างอนไม่เอาอะไรแล้วอะไรแบบเนี้ยเออเป็นคนงอนที่ไม่เอาอะไรแล้วเป็นคนงอนที่เหมือนแบบเออฉันก็ไม่แสดงออกแล้วอะไรแบบเนี้ยคือพอมันเป็นลักษณะแบบนี้แล้วคุณก็ไม่ง้อเขาใช่ไหมพอคุณไม่ง้อเขามันก็ <laughs> มันก็เลยทำให้มันตุ้มป่องตุ้มป่องเป็นเรื่องเป็นราวได้เป็น story ที่เป็นเรื่องเป็นราวได้คุยกันดีๆเดี๋ยวก็ดีกันเพราะคุณกับเขาก็มีน้ำจิตน้ำใจเหมือนกันเช่นกัน ขอบคุณเช่นกันนะคะรับพลังงานดีๆเนาะวันนี้เป็นวันโชคดีนะคะคือต้องคุยกันต้องดีลกันนะคะถึงจะเข้าใจทั้งคุณและเขาก็เนียนคล้ายๆกันแหละแหมไม่มีใครยอมใครหรือไม่มีใครที่ไอ้นี้กันหรอกเนาะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ happy เฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ